สวัสดีค่ะดิฉันนะคะศาสตราจารย์ดรปานฉัตร อินคงนะคะอยู่ในคณะ ศิลปกรรมศาสตร์นะคะแล้วก็สอนในวิชาออกแบบผลิตภัณฑ์นะคะแล้วก็รับผิดชอบในส่วนของปริญญาโทด้วยนะคะในในปัจจุบันก็จะเป็นผู้รับผิดชอบหลักสูตรปริญญาโทนะคะสาขาทัศนศิลป์และการออกแบบร่วมสมัยอพอได้สอบพอได้รอสอใหม่ๆนะคะคือคือจะมีจะมีจะมีเป้าแล้วว่าพอเราได้รอสอซึ่งเราจะต้องเข้าไปอ่านผลงานกับกับกับเขาเรียกอะไรกับผู้ทรงคุณวุฒิจากที่ต่างๆนะคะซึ่งมันจะมารวมกันซึ่งเป็นของสกอทีเนี้ย พอเข้าไปอยู่ในตรงนั้นนะคะมันจะทำให้เราได้ความรู้ซึ่งเป็นประสบการณ์ประสบการณ์ที่เหมือนมันไม่ใช่การเรียนในห้องเรียนแต่ว่ามันเป็นประสบการณ์จากที่ผู้ทรงคุณวุฒิหรือว่าท่านประธานซึ่งมันจะมีการถกกันจากผลงานของ เอ่อของอาจารย์ที่มาจากที่ต่างๆที่เขาส่งนะคะซึ่งตรงนี้คือมันทำให้เราได้ความรู้จากตรงนี้และทำให้เรารู้จักวิเคราะห์วิเคราะห์กระบวนการในการที่จะมองมองว่าเราจะตรวจเขาอะในเกณฑ์ไหนบ้างซึ่งมันจะมีระดับที่วัดอย่างเช่นพอใช้ดีดีมากดีเด่นอะไรประมาณนี้ซึ่งแต่ละอันมันจะมีเกณฑ์ของมันอยู่พอพอเราตั้งเป้าอย่างนี้ไว้เราก็จะเริ่มรวบรวมนะคะว่าอืมมันจะต้องมีงานวิจัยเท่าไหร่มีตำราเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะคะก็คือก็คือเป็นการเริ่มเริ่มสะสมไว้แล้วณณณตอนนั้นนะคะสะสมในเรื่องของผลงานวิชาการนะคะก็วางไปเลยว่ามันจะต้องมีสองตัวละก็คือในเรื่องของหนังสือตำราแล้วก็ในเรื่องของผลงานวิจัยทีนี้เราก็วางแผนก็ไปศึกษาเกณฑ์ว่า เขาส่งเขาส่งอ่ะมันมีอะไรบ้างหลังจากนั้นพอวางแผนได้เสร็จปุ๊บก็มาดูว่าเขาให้ส่งกี่เล่มก็จะเริ่มไปถามนะคะถามถามคนที่อย่างอย่างในกบคก็ถามเลยว่าเขาให้ส่งได้กี่เล่มกี่เล่มหรือถามแม้กระทั่งคนที่อ่านด้วยกันผู้ทรงวุฒิที่อ่านด้วยกันว่ามันควรจะส่งกี่เล่มกี่เล่มอะไรก็ได้คำแนะนำที่แตกต่างกันนะก็คือบางคนก็จะบอกว่า ส่งเล่มเดียวเจ๋งๆไปเลยอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็จะบอกว่าส่งหลายๆเล่มไปเลยก็ไม่รู้จะเอาไงก็คือตัดสินใจว่าก็เลยเลือกมานะคะเอามาวิจัยสี่เรื่องนะคะแล้วก็หนังสือส่งอีกสองเรื่องเพราะว่าท้ายที่สุดเขาก็เลือกไปอย่างละหนึ่งเรื่องอยู่แล้วซึ่งมันก็เกินเกณฑ์ที่เขากำหนดว่าต้องได้อย่างละหนึ่งใช่ไหมคะแต่ว่าพี่ก็เทไปเลยอ่ะวิจัยสี่แล้วก็หนังสือสองอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะนี่นี่คือเป็นเรื่องที่เราวางแผนไว้ละมันก็เลยไม่มีปัญหาตอนที่ส่งนะคะมันประมาณปีนึงถึงสองปีเห็นผลอย่างของพี่พี่ก็สองปีนะก็จะเห็นผลแต่ขณะที่มออื่นเท่าที่พี่สัมผัสนะพี่ว่าค่อนข้างจะยาวนะคะค่อนข้างจะยาวสี่ปีห้าปีหกปีก็มีนะคะพี่ต้องบอกว่าขอชื่นชมนะคะน้องกบคทุกคนนะคือแบบคือทำให้ระยะมันสั้นลงจริงๆนะคะการการขอตำแหน่งอะ ในมุมมองของพี่นะคะถ้าจะมองว่ายากก็ยากนะแต่ถ้ามองว่าง่ายมันก็ง่ายแต่คือเราอะเราต้องมีเป้าคือคือพี่วางไว้สามอันหนึ่งมีเป้าหมายสองมีแผนสามมีความพยายามเพราะคือก็ต้องมีเป้าหมายคือคนที่จะส่งต้องมองเลยว่าเราจะส่งปีไหนพอมีเป้าหมายตรงนี้เสร็จปุ๊บเราก็เริ่มวางแผนอ่านเกณฑ์อ่านเกณฑ์ที่เขาบอกว่าต้องส่งอะไรบ้างนะคะคือเข้าไปดูพี่ต้องบอกว่าเกณฑ์นั่นแหละสำคัญที่สุดเวลาที่เราส่งต้องอ่านเกณฑ์ให้ละเอียดนะคะ มีแผนนะอย่างที่บอกว่าก็คือจะรู้ว่า จะส่งช่วงไหนช่วงไหนอะไรเงี้ยคือเตรียมไว้ก่อนนะคะวางเป้าและเตรียมไว้ก่อนแล้วก็มีแผนว่าจะส่งช่วงไหนพยายามพยายามค้นแนวทางการประเมินนะคะคือคือเราไม่รู้หรอกว่าเขาจะประเมินยังไงแต่ว่ามันจะมีเกณฑ์ของสกอ.บางในมอเราก็รู้สึกจะแขวนไว้ที่เว็บไซต์นะคะมันจะมีเกณฑ์แนวทางเกณฑ์การประเมินผลงานทางวิชาการก็คืออ่านอ่านเสร็จแล้วเราก็มาขีมามาดูว่างานวิจัยเราอ่ะมันเข้าตามตรงนี้ไหมต้องใส่ให้ครบ มีความพยายามเนี่ยตัวท้ายที่สุดนะคะก็คืออยากจะฝากไว้นะคะสำหรับคนที่ส่งขอผลงานวิชาการนะคะว่าเราจะต้องเลือกให้เป็นนะคะเลือกให้เป็นว่า ผลงานวิชาการมันคือผลงานวิชาการนะคะต้องต้องไปดูเกณฑ์เกณฑ์เสร็จแล้วก็คือทำทำตามเกณฑ์ให้ครบทุกอย่างนะคะต้องพยายามอย่าท้อนะคะแล้วก็อ่านเกณฑ์ด้วยตัวเองอย่าอย่าถามคนโน้นคนนี้เพราะแต่ละคนดูมาไม่เหมือนกันนะคะดูมาแล้วตีความไม่เหมือนกันให้เราอ่านเองแล้วก็วิเคราะห์เอาเองว่าประมาณไหนที่เขาให้นะคะประมาณนี้เหมือนเหมือนเหมือนตอนที่พี่ส่งพี่ก็มีคนพูดว่าอู้มันต้องอย่างโน้นอย่างนี้แต่เนี้ยพี่พยายามอ่านเกณฑ์อันนี้ก็ได้แนวคิดจาก มหาลัยเราที่ส่งเสริมในเรื่องของการขอตำแหน่งก็ถึงบอกว่าทุกคนอ่ะมันเก่งเท่ากันนะคะไม่มีใครเก่งเกินใครแต่ว่าต้องพยายามในการที่จะที่จะที่จะติดตามแล้วก็ส่งแล้วก็อ่านเกณฑ์ให้แตกฉานตรงเนี้ยมันจะทำให้เราได้เพียงแต่ว่าระดับความเข้มไงอย่างที่บอกว่าผอสอระดับดีมันก็จะเข้มเท่านี้รอสอระดับดีมันก็จะเข้มเท่านี้อีกสอระดับดีมันก็จะเข้มมันจะมีความเข้มแบบขึ้นขึ้นไปเราต้องอ่านเกณฑ์เพราะว่าในคำนิยามศัพท์ของสกอที่เขาออกมานะคะมันก็จะบอกเลยว่าแต่ละ แต่ละแต่ละระดับอะเกณฑ์ทั้งระดับดีระดับดีมากอะมันจะต้องประกอบไปด้วยอะไรบ้างเนี่ยอ่านตรงนี้แหละรับรองพี่ว่าได้นะคะค่ะ